เฮ้ยเดินเร็วๆไม่ได้หรอเดินเร็วๆไม่ได้หรอเพราะเนื่องจากเรากินข้าวแล้วต้องกินหวานไม่งั้นสันดานเราจะไพร่นะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกับ เจนหน้าสดแบบนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าเจนจะพาทุกคนเนี่ยออกไปกินข้าวแล้วก็จะแต่งหน้า everyday look ให้ทุกคนดู แต่ร้านโปรดที่เจนไปกินนั้นไม่ใช่ร้านหรูอะไร เพราะว่าจะเป็นร้านข้างทางที่อร่อย 3 ร้านทุกคนในคลิปนี้เราจะพาไป 3 ร้าน แล้ว 3 ร้านที่ว่านั้นอะร้านแรกเปิดมาประเดิมเลยก็คือเอี่ยมน้อยต้มยำร้านนี้เนี่ยเขา confirm เรื่องความเผ็ดรสชาติจัดจ้าน แต่ว่าก่อนอื่นใดนะเราจะต้องแต่งหน้าก่อนอ่ะทุกคนมาเราจะมาเริ่มนี่ เป็นยังไงทุกคนลูกค้าเข้าแล้ว อ่ะก่อนแต่งหน้าอันนี้เป็นการข้ามขั้นตอนได้หลาย step มากเพราะว่า everyday look จริงๆแล้วตัวเจนเป็นคนขี้เกียจมากเจนก็จะแบบไม่ค่อยแต่งหน้าเยอะเราจะลัดขั้นตอนการลงรองพื้นไปเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถ light up เราได้อ่ะเดี๋ยวเราจะพูดก่อนว่าข้อดีของเขานั่นก็คือ
เขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ย light up แล้วก็ bright and shine ได้ทันทีเลยค่ะทุกคน แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาจะปกป้องแดดแล้วก็ PM 2.5 ด้วย ตัวเดียวเอาอยู่ได้งานผิวไม่มันไม่หมอง bright ได้ทั้งวันเลยค่ะ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมาถึงขั้นตอนที่เราแบบถนัดกันแล้วนะคะ ก็คือการแต่งหน้าในรถปกติแล้วเจนอะใช้ชีวิตโตบนรถกินข้าวก็บนรถแต่งหน้าก็บนรถอาบบนรถอ่ะเดี๋ยวมาดูกันตอนเจนทานะคะ ปึ๊บ อันนี้นะคะทาไปแล้วนะคะครึ่งหน้าค่ะ รู้สึกได้เลยความแตกต่างนะคะ ด้านนี้คือ bright up ขึ้นมาเลย อ่ะมันเหมือนเป็นครีมแบบปรับสภาพผิวด้วยแล้วก็กันแดดด้วย love มาก ต่อไปนะคะเราจะแต่งหน้าแล้ว เนี่ยเสร็จแล้ว ไปทุกคนเราไปกินข้าวกัน
เฮ้ยเราไม่กลัวแดดเลยไม่ว่าแดดจะแบบแรงแค่ไหนดูสิคะเพราะเรามี biore อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวกันค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินพาไปกินนะคะตอนนี้ก็จะมีแบบเห็นแบบทีมงานของเราแต่ทุกคนก็คือหลบกล้องหลบกล้องหลบกล้องเป็นอะไรไม่รู้กลัวกล้องกันเฮ้ยเดินเร็วๆไม่ได้หรอเดินเร็วๆไม่ได้หรอ เป็นไรกันอะ biore ค่ะ อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ข้ามเลย เราเห็นร้านเอี่ยมน้อยแล้วร้านโปรดของเจนเอง ไป ร้านเอี่ยมน้อยนะคะก็คือจะอยู่แบบข้างข้างถนนเลยริมทางเลย อ๋อไม่มีจ้ะ
นี่นะคะ อาหารเขาก็มาแล้วค่ะ ชิมน้ำซุปก่อน
เมนูอะไรเมนูอะไร
อันนี้นะคะเป็นต้มยำแห้งค่ะบะหมี่ต้มยำแห้งนี่นะคะใส่พริกแล้วเจนนิดเป็นคนชอบกินเผ็ดมาก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
มหาเทพ มึง
ชามใหญ่มากเลยวะ
ว่าก่อนมหาเทพไง
อ๋อมหาเทพ
เมนูมหาเทพเขานะคะก็จะเป็นเส้นใหญ่ค่ะทุกคน จะเป็นเส้นใหญ่ ดูไก่เขา
อืม
พริกติดฟัน
มันเป็นกิมมิคของรายการอยู่แล้ว
ติดฟันนะ
ร้านอยู่ที่ไหนเจน
ตรงข้ามกับจุฬา32
ใช่คือจอดรถจอดได้ตรงไหน
จอดที่ลานหมอน34
จอดแล้วนะเดินข้ามถนนมาได้
ใช่แล้วก็สำหรับเด็กๆนะคะที่แบบดูช่องนี้บางทีแบบว่าเจนพูดกูมึงกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษท่านผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองด้วยนะคะเอาเป็นว่าทุกคนคะก็ร้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กินหมดแล้วค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปต่อร้านของหวานกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะพาไปกินของหวานค่ะเพราะเนื่องจากเรากินข้าวแล้วต้องกินหวานไม่งั้นสันดานเราจะไพร่นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเจ๊วรรณค่ะอุ้ยพี่ๆจริงๆปกติอะหน้าร้านอะจะมีคนแบบต่อแถวเยอะมากแต่ตอนนี้ยังคนยังไม่เยอะมากเพราะว่าอย่างช่วงตอนเย็นอะก็คือต้องรอคิวยาวมากแต่บางทีถ้าคิวยาวเจนก็จะเรียกแกร็บกลับบ้าน ตอนนี้เราก็สั่งของหวานกันไปแล้วทีนี้จะบอกก่อนว่าเมื่อกี้ร้านที่เจนไปอ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะคือจริงๆเดินมามันไม่ไกลกันมากมันประมาณแบบ3นาทีเดินมาได้จะบอก location ว่าร้านน่ะมันอยู่ใกล้เนาะแต่ว่าดูดิแบบเดินมาเหงื่อออกขนาดนี้ก็คือไม่ดำนะคะเพราะว่าเราใช้ biore UV Light Up Essence ตัวนี้นะคะเอาแจมไม่ได้ใช้เป็นยังไงวะ
ไม่ได้ใช้ก็รู้สึกหมองคล้ำยังไงไม่รู้นะ
จริงเหรอดูหมองคล้ำเหรอ
ใช่ เออรู้สึกเดินหนา
บ้า อะเอาไปใช้นะเวลาตีกอล์ฟเนี่ย
เออใช่ปกติชอบตีกอล์ฟด้วยต้องไปใช้ซะละสิ
แล้วเขาเขียนเลยว่าเป็น Aqua Rich นะคะก็คือซึมง่ายไม่เหนียวเนินหนะขอบคุณค่ะคือจริงๆตอนนี้เมนูก็มาแล้วนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ต่อให้อิ่มแค่ไหนกระเพาะก็จะเหลือแบบส่วนหนึ่งที่แบบต้องรับของหวาน แล้วที่ชอบเนี่ยก็คือเขาจะให้น้ำตาลทรายแดงมาเป็นกระปุกแบบนี้ก็คือจุใจมากรู้สึกว่ามันแบบน้ำตาลทรายแดงมันเป็นแบบอะไรที่หอมอะคือกิมมิคของร้านเนี้ยจริงๆที่คนมาเยอะๆอะเพราะว่าเนี่ยคือเขาให้อะไรเขาไม่ค่อยงก
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็กินอิ่มกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเนื่องจากเมื่อกี้เราสั่งกันบาค่ะทำไมเมื่อกี้เขาคัดกันไปแล้วนะกินอีกเหรอ
นะ แปะก๊วย
อ่ะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปแต่ว่าตอนนี้เราแน่นกันมากเดี๋ยวขอเวลาไป
เดินย่อย
เดินย่อยก่อนเราไปพารากอนกันก่อนก็ได้เนาะ
ได้
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเช็คบิลแต่ว่าต้องไปจ่ายตังค์ข้างหน้า เอาจริงๆนะทุกคนเจนเป็นคนชอบกิน local food มากตัวนี้เลย biore UV Light Up Essence PA บวกบวกบวกตัวนี้นะคะตอบโจทย์ชีวิตเจนมากเพราะว่าการกินข้าวข้างทางเนี่ยมันจะมีทั้งฝุ่นมลพิษแล้วก็ UV ตัวนี้ก็คือครอบคลุมหมดหน้าคือขาวใสไม่มันไม่หมองใช้ได้ทั้งตอนกลางคืนกลางวันเพราะมัน Protect Pollution และ PM 2.5 อ่ะดูกันเอาเองไม่พูดมากเพราะว่าหน้าใสจริง อ้าวไม่ได้ขาย <laughs> วันนี้เราก็จะพามากินร้านที่ 3 กันแล้วค่ะทุกคนโอเคร้านตุ้ยหมูกระทะนะคะก็คือว่าอุ้ยเราอุ้ยเขาชี้เราทำไงดีเราเขินจังคนอ่ะแน่นร้านมาก <laughs> อุ้ยเราเต้นแรงเต้นกาเกินไปต้อง behave โอเคค่ะเราก็เข้าไปกินกันเลยร้านตุ้ยหมูกระทะก็คือร้านนี้เด็ดดวงดังอร่อยมาก ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็จะมากินให้ดูเอาทุกคนนั่งดิท่านผู้ชมคะคือด้านหลังอ่ะไม่มีคนเลยแต่คือตอนเนี้ยหลังกล้องอ่ะท่านผู้ชม
คนเยอะมาก
อายคนมากตอนนี้คือคนอ่ะก็มองว่าอีเนี่ยทำอะไรเนี่ยมีกล้อง3ตัวมีไมค์บูมมีอะไรก็ ร้านนี้มี2สาขาเคยมาแต่สาขานี้ใต้ BTS จำได้อยู่ที่โพนิมิตนะคะลง BTS มาสถานีโพนิมิตลงมาปุ๊บร้านชื่อตุ้ย ตุ้ยหมูกระทะ ทุกคนเขาจะมีชุด 200 300 แล้วก็ 500 คือหมูกระทะกับเจนอะเป็นของคู่กันเจนชอบกินหมูกระทะมากๆ ลืมพูดถึงน้ำจิ้มเลยร้านเนี้ยน้ำจิ้มของเขาอะเด็ดมากจริงๆทุกคน แล้วเจนิสอะชอบกินเผ็ดใช่ไหมเขาจะมี 2 เวอร์ชันก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหมูกระทะน้ำจิ้มสีส้มมาหมูกระทะของเขาอะก็อร่อยปังปุริเยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดอันเนี้ยก็จิ้มกับพวกกุ้งปลาปลาหมึก แต่จริงๆเจนอะแบบเวลากินชาชิของเจนก็คือจะผสมกัน รับรองเผ็ดเสด็จดวงมาก ทุกคนคะตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือไม่ใช่อะไรอยากจะรีวิวหนังหน้า ตั้งแต่เช้าอ่ะใช้ biore แล้วไปกินมา 3 ร้าน ผ่านเจอมลพิษมลภาวะ เพราะเนื่องจากเราอ่ะทำงานกลาง outdoor กินข้าวกลาง outdoor ทุกอย่าง ก็อยากจะมารีวิวดูสิคะหน้าคือไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่หมองคล้ำไม่มีความมันเลย ใช้ biore เนื้อ essence ของเขาอ่ะบางเบามาก เพราะว่าเหมือนการทาเซรั่มเลยคือทาปุ๊บแบบซึมเลย แล้วเนี่ยหน้าเจอะอย่างที่รู้กันเห็นเลยว่าไม่ได้ทารองพื้น เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าตัวนี้ดีจริงๆ เพราะเนื้อเขาเป็น Aqua Rich เนื้อ essence แล้วก็ทุกคนคะเขาผ่านการทดสอบมาแล้วนะ ว่ามันจะไม่มีการระคายเคืองนำเข้ามาจากญี่ปุ่น เราจะมาโชว์หนังหน้าให้ดูว่าทุกอย่างตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นเนี่ยหน้าก็คือยังฉ่ำอยู่สวยอยู่ไม่มันด้วย ผิวออร่าเหมือนเดิมอ่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราจะไปโชว์ผิวกันแล้วไปค่ะ ว้าว ทุกคนดูหนังหน้าของเจนิสอันนี้อากาศแล้วก็ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ให้โชว์กันไปเลยจริงๆว่าตั้งแต่เช้าจะหลดเย็น นี้นั้นหน้าก็ยังผ่องใสแล้วก็ไม่มันนะคะ ทุกคนดูสิคะ เอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยอยากให้เจนไปกินอะไรหรือทำอะไรก็คอมเมนต์มานะ แล้วก็อาจติดไว้หนึ่งทุกคนอยากให้เจนแต่งหน้าเป็นจีซูอาจจะเป็นคอนเทนต์ต่อไปอ่ะเดี๋ยวรอดู แล้วก็ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็เข้าได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ biore UV Light Up SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะ คืนไวเลตไปแยก